ยังไม่ได้ทำอะไรกันนะ เอาครูเดียวอาจารย์เดียวเอาพุทธเจ้าเป็นครูเป็นอาจารย์คือพอแล้วล่ะ เลิศประเสริฐจนประมาณไม่ได้นะใครจะเลิศใครจะประเสริฐใครจะเก่งกาจอาถรรพ์เท่ากับพระตถาคตเจ้าพระพุทธเจ้า ไม่มีในไตรโลกธาตุนี่ แต่ว่าพรหม พระกาพรหมก็ว่าตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐ ไม่มีใครที่จะเลิศที่ประเสริฐเท่าเราว่างี้นะ ประกาศกล้องในไตรโลกธาตุเลยว่าเราเป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐ ที่นี่คือพระนิพพานนั่น ไม่มีใครเลิศเท่าเราประเสริฐเท่าเรา พระพุทธเจ้าเห็น อุปนิสัยของพระกาพรหมว่า จะสามารถที่จะบรรลุมรรคผลขั้นต้นได้พระองค์จึงเสด็จขึ้นไปโปรดที่พรหมโลกเลย พระกาพรหมก็ท้าทายแสดงฤทธิ์นะ พระพุทธเจ้าของพวกเราก็รับคำท้าทาย หายตัว พระกาพรหมก็หายตัว ให้พระพุทธเจ้า หาดูตัวเองว่าจะเจอไหม หายตัวไปที่ไหนพระพุทธเจ้าก็นี่อยู่นี่นี่อยู่นี่ พอพระกาพรหมหมด ทางที่จะสู้ เขายอมแพ้ เดี๋ยวนี้ถึงทีพุทธเจ้าหายตัวบ้างอะ พระกาพรหมมองในไตรโลกธาตุนี่ไม่เห็น เสาะแสวงหาที่ไหนก็ไม่เห็นพระตถาคตเจ้า ยอมแพ้ ยอมแพ้ ยอมแพ้ก็ พระตถาคตเจ้าว่านี่เราประทับจงกรมอยู่ที่บนศีรษะเธอนี่ละว่า หมอบ พระเจ้าโปรดพระกาพรหมจงสำเร็จเป็นโสดาบัน ใครจะเลิศประเสริฐเท่ากับพระพุทธเจ้าลูกเอ้ยพวกเราไม่เข้าใจเฉยๆเศรษฐีตัวไหนจะเลิศประเสริฐ แม้แต่พระเทวทัต ที่ว่าเลิศว่าประเสริฐห่อเหินเดินฟ้าแปลงร่างกลายเป็นนั่นเป็นนี่เป็นโน่นเป็นนี่ได้ คนสุดท้าย ก็ถูก นรกหรือแผ่นดินสูบลงมหาเวจีนรก คุณงามความดี ของพระตถาคตเจ้าที่สอนลูกสอนหลาน ถ้าพวกเราเพื่อปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระองค์พวกเราก็ได้ดี แต่ถ้าพวกเราปีนเกลียวมันก็ไม่ได้ดี นี่หลวงปู่ตั้งแต่เป็นฆราวาสนี่ ก็เป็นเหมือนพวกลูกพวกหลานนี่ละ พ่อแม่พาตามมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาใช่ไหมล่ะ ไปขึ้นของรักษาว่า ปีใหม่สงกรานต์ออกพรรษาเข้าพรรษาวัน อะไรก็ไปตามนั่นแหละตามที่เขาหมอนัดนี่แหละ หมอผีนี่แหละนัดนั่น ไปขึ้นของรักษากับหมอธรรมว่างี้แหละ ก็ไม่ทราบ พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดพระกระทำมา เราไม่ทราบเลยเราก็ไป เพราะผู้ชายที่อยู่ที่บ้านก็มีเราคนเดียวใช่ไหมล่ะ ก็เรานี่แหละ เอาของไปให้ อาจารย์นั้นบ้างอาจารย์นี้บ้างแต่ละปีแต่ละปี ไปขึ้นของรักษาบ้างนี่แหละ ก็ความไม่เข้าใจของพวกเราชาวพุทธ นี่ก็ไม่ได้โทษพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดนะลูกนะ เพราะว่าตั้งแต่ ปู่ย่าตาทวดตั้งแต่ดึกดำบรรพ์โน่นเขาทำมา ครูอาจารย์ก็ไม่ได้เข้าไปเสี่ยมสอน ว่าอาจารย์ก็ ถ้าบวชมาก็อยู่ตามนั้นแล้วก็ไปเรียน วิชาใครเรียนวิชาข้างนอกเป็นเรียนราชการวิชาได้มาก็มีวาสติกามาขึ้นของรักษา พระก็ไม่รู้เรื่องนั่นเรื่องของเรื่องมัน นี่คือหลวงปู่อยู่ ตั้งแต่เป็นเด็กตั้งแต่จำความได้นี่จะอยู่อย่างนี้ก็เหมือนพวกลูกพวกหลานนี่แต่ก็ไม่ได้ไปว่านะ มันเป็นของที่พวกเราไม่รู้ ไม่งั้นพระตถาคตเจ้าไม่อุบัติขึ้นหรอก งั้นเวลาที่ หลวงปู่เข้าใจธรรมะของพุทธเจ้าก็สมัยที่หลวงปู่เป็นหนุ่มเข้าบรรพชาครั้งแรก เริ่มเรียนรู้ เริ่มประพฤติปฏิบัติลองดู นี่คือเริ่มเดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระศึกษาความรู้ในตำรับตำรา ในพุทธประวัติแค่นั้นสมัยก่อนมีแต่พุทธประวัติ ก็เลยเริ่มที่จะเข้าใจเริ่มนะ ไม่ใช่ว่าเข้าใจถึงพริกถึงขิงถึงใจนะไม่ใช่นะเพียงแต่เริ่ม แล้วก็ลองประพฤติปฏิบัติดูพินิจพิจารณาดู แต่ก็ไม่ได้ค้านผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ ผู้เป็นวงศาคณาญาติปู่ย่าตาทวดที่ว่าให้ไปขึ้นของรักษาไปอยู่กับพระธรรมนั้นพระธรรมนี้เราก็ไป แต่เราก็ใช้จิตใช้กำลังใช้ปัญญาเพราะว่าเริ่ม เอ๊ะทำไมเราจะต้องพากันทำอย่างนี้ ในนาศาสนาพุทธเป็นยังไงนะ คือไม่รู้เรื่องเลยไงแล้วทำไมจึงไม่มีครูบาอาจารย์ที่จะออกมา สั่งสอนใดๆแต่ถึงการเวลาวันพระวันอะไรก็ขึ้นเทศเอาใบลานมาก็ พูดถึง แปลในใบลานก็บางทีก็หลับไปแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่อง นะโมนี่คือแปลว่าพระควานี่ว่าไปงั้นนะ จับใบลานอ่านไปตามภาษาผู้เฒ่า ก็ไม่รู้และความไม่รู้ พอเราก็ไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนก็ต้องดูแลพ่อแม่ เสียส่วนมากเป็นอย่างนั้น ก็เลยไม่มีความรู้เรื่องพระพุทธศาสนาเลย ที่บ้านมันก็ไม่มีพระไตรปิฎก ก็มีแต่เทศพระเวทแค่นั้นแหละ เอาข้าวเอาอะไรไป ให้วัดนั้นวัดนี้เขาก็มารวมกันในสมัยก่อนไม่มีเทศ ธรรมะนั้นธรรมะนี้นะเอาเทศของใครของมันคือไปมาก็เทศไปพูดนี้นี่หน่อยก็ลงตามเป็นประเพณีก็ไม่ทราบ เราก็ดูแลครูบาอาจารย์ทุกรูปก็เป็นปกติเพราะว่า เป็นพุทธมามกะที่ดีอยู่กับพ่อกับแม่ก็เป็นชาวพุทธใช่ไหม แต่ก็ไม่รู้เรื่องพุทธศาสนา ก็เลยไม่คิดที่จะตำหนิติเตียนใครไงก็เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้เราก็เป็นอย่างนี้มาก่อน แต่เมื่อรู้ที่ซึ้งถึงใจจริงๆมันรู้ที่ตอนประพฤติปฏิบัติและจิตรวม คือถ้าเราประพฤติปฏิบัติแล้วเราไม่มีความเชื่อ ตัวนี้ ลงที่ใจในหลักคำสอน ในชีวประวัติของพ่อแม่คุณเราก็ไม่ลงเหมือนกัน ภาคปริยัติมันไม่ถึงใจ เชื่อได้เลย อย่าว่าแต่ปรริญญา9ประโยคล้านประโยคก็ตาม นี่คือท้าเลยไง ถ้าไม่มีภาคปฏิบัติมันไม่ถึงใจ ตำราเป็นก็เพียงการท่องบนสัตยายภายนอก นี่ก็ได้ศึกษาหาความรู้มาก่อน ถึงเข้าใจว่ามันไม่ถึงใจไง ขนาดอ่านชีพุทธประวัติเนี่ยก็อ่านก็สักแต่ว่าอ่าน ได้มาอ่านชีวประวัติครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ก็สักแต่ว่าอ่านสมัยที่ครองฆราวาสนั่น แต่เมื่อมาอ่านชีวประวัติของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่มันน่าอ่าน เพราะผู้เขียนบริสุทธิ์ไง ผู้เขียนบริสุทธิ์ เราก็เป็นคนบริสุทธิ์บริสุทธิ์แบบทั้งโลกคือคนจริงไง ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับใครไม่เคยที่ว่าจะไปหลอกลวงคนนั้นคนนี้เพราะคนจริงคนจริงเรียกว่าบริสุทธิ์ บริสุทธิ์แบบจริงบริสุทธิ์แบบมีกิเลส ถึงจะไม่รู้ ว่าบริสุทธิ์ที่แท้เป็นยังไงแต่ว่าถ้าได้พูดแล้วมันมีความรู้สึกว่าบริสุทธิ์ในคำพูดคือจริงในคำพูด คือไม่ได้โกหกหลอกลวงไม่มี เขาเรียกถ้าจะพูดถึงทางโลกก็ว่า ไม่มีมายาใดๆถ้าจะพูดก็เอาใจบริสุทธิ์วัดกันเลยถ้าโกรธก็โกรธจริงไปทำนองนั้น แล้วก็รักจริงทำนองนั้นคือไม่มีมายาสาไทยตัวไหนออกมาส่งผลออกมาเป็นป้านที่ดูแล้วน่าเกลียด มันก็พูดอย่างนี้แล้วก็ไปทำอย่างใหม่ พูดอย่างนี้ก็ไปทำอย่างใหม่ไม่มี นี่เป็นฆราวาสตัวความบริสุทธิ์ตัวนี้พอมาอ่านผู้ที่มีจิตที่บริสุทธิ์เขียนมันก็เลยเข้ากันปั๊บเลยไง เอ๊ะเราว่าไม่เชื่อ แต่ก็ไม่ได้ค้านนะไม่ได้เชื่อก็ไม่ได้ค้าน เราจะลองประพฤติปฏิบัติดูถ้าว่ารู้เห็น เหมือนในชีวประวัติของหลวง ปู่มั่นภูริทัตโตเขียนโดยหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนพระบาทบรรดานี่ เราก็จะไม่ลงไม่เชื่อแล้วก็ จะเป็นปกติในการอยู่ แต่ว่าถ้าปฏิบัติแล้วรู้เห็นตามนั้นเราจะเชื่อลงใจและย่อบรรพชา เนี่ยคือตั้งมั่นคือตั้งสัตว์เลย ถ้าไม่รู้ไม่เห็นตามนี้เราไม่เชื่อเราก็อยู่เป็นปกติของเราต่อไป แต่ถ้ารู้เห็นตามที่เขียนในชีวประวัติ ของหลวงปู่มั่น ว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้จิตรวมอย่างนี้เห็นพูดผีปีศาจเห็นเทพบุตรเทพธิดาอย่างนี้เห็นเทวดาอย่างนี้เห็นนรกเห็นสวรรค์อย่างนี้เห็นพรหมโลกอย่างนี้ที่ว่ามีพระธรรมหาพรหมมากราบมาฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วก็มีพวกเทพบุตรเทพธิดามาอุปถากปฏิบัติมีท้าวสักกะมาถามธรรมมีท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่มาถามธรรมหลวงปู่มั่นปริสุทโธ นั่นก็ฟังอ่านแล้วก็ มันยังไม่ถึงใจ เราจะต้องปฏิบัติดูไม่เชื่อ แต่ยกไว้ผู้เขียนก็เคยไม่เคยไปกราบได้ยินแต่ว่า หลวงตามหาบัวศิษย์หลวงปู่มั่น คงเขียนด้วยความเคารพเทิดทูนในคุณในบาแค่นั้นมั้ง เพราะช่วงนั้นเราไม่ทราบว่าอรหันต์ เราไม่ทราบโสดาสกิทาคานาคาถูกปิดหมดไง เหมือนกับพวกเปรตพวกผีครอบในจิตในใจหลวงปู่นี่นะ มันยังเลวทรามที่สุดนะพวกนี้เลวทรามกว่าในใจของพวกเราอีก ของหลวงปู่นี่มันเอาจริงเอาจังคือมันเตรียมพร้อมกั้นทุกวิถีทางเลย เพราะมันคงจะเข้าใจว่าหลวงปู่เป็นคนจริงไง ถ้ารู้เรื่องพระสัทธรรมจริงก็พวกมันก็คงจะอยู่กับหลวงปู่ไม่ได้ต้องถูกฆ่าถูกทำลายถูกเผาทิ้ง ฆ่าล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์คงจะกลัวมาก จึงปิดหูปิดตาหลวงปู่เลยไงนี่เรียกว่าอวิชชาตัวนี้มันปิดหูปิดตาเพราะว่ามันมีสติกำลังปัญญาเลิศกว่าเรา อย่าคิดว่าวิชาคือตัวโง่นะลูกนะมันตัวฉลาดและแหลมที่สุดนะ เราต่างหากโง่ให้กับมัน อย่างนั้นจึงถูกปิดหูปิดตาปิดหูปิดตาก็ไปตามปฏิภาษาของทางโลก ไปขึ้นครูไปขึ้นธรรมไปอยู่กับธรรม ผ้าขาวจุดนั้นบ้างบ้านนี้บ้าง หมอผีบ้างแล้วแต่ที่จะไป แม่บอกก็ไปแม่บอกก็ไปใส่ของใส่รถไปขนไป ขันหมักหมอกขังหมักเบงก็ว่ากันไป ขันห้าขันแปดขัน10ขันอะไรว่ากันไปก็ไปตามนั้นก็ไปกราบ เขาก็รับ มีเงินมีทองให้ก็ตามยกครูยกใคร ถ้าพวกมึงไม่มานี่พวกมึงจะเก็บไข้ได้ป่วยว่าเป็นต้องมาตามกำหนดการเวลาเราก็ไม่ทราบ ก็กลัวว่าพ่อแม่วงศาคณาญาติจะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปตามกำหนดการเวลา นี่เป็นมาก่อนทั้งนั้นลูกนี่จึงกล้าพูดอย่างเต็มไม่เต็มหน่วยไง นี่ไม่พอเพื่อปฏิบัติธรรม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมัน มีเชื้อมาตั้งแต่เดิม มันก็เลยจิตรวมรวมมันก็เลยเป็นรวมใหญ่มันรวมพับลงรวมใหญ่เลยจนถึงที่จิตนี่ มันเลยมีพละกำลังมากที่สุดเลย ร่างก็ทะลุดินทะลุฟ้ารู้เห็น พวกจิตวิญญาณตายเก่าตายใหม่ที่เป็นวงศาคณาญาตินี่ตั้งแต่เป็นฆราวาสพูดให้ฟัง ที่ลงใจเชื่อในชีวประวัติหลวงปู่มั่นก็เรื่องนี้แหละ เห็นพี่สาวเห็นพี่ชายที่ตายเก่าตายใหม่รู้ได้พูดจากันว่าไปยังไงมายังไงตายไปแล้วไปอยู่ยังไงกินยังไง นี่ตั้งแต่เป็นฆราวาสฆราวาสมันเป็นของมัน เห็นพวก ท่านพญายมนายนิรบาลลากคนไปลงนรกนั่น เอาเชือกผูกลากเอาโซ่ไม่ใช่เชือกเป็นโซ่ โซ่ใหญ่ด้วยลากทุลู่ทุกกังไม่ได้จูงไปดิ ลากไปผูกรวมกันเอามือ ผูกรวมกันลากไปลากไปถูลู่ถูกังไป เห็นไปหมดเลย พอรู้เห็นอย่างนั้นจึงมีความเชื่อลงใจ เชื่อหลัก การเขียนของหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดเขียนชีวประวัติหลวงปู่มั่นพุทธโตลงใจเลยลงใจอ๋อทีนี้เป็นความจริงเราจะบวชแน่นอนไม่สงสัยจึงเตรียมการบวชนั่น นี่ถ้าพูดถึงเรื่องภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ ถ้าภาคปริยัติเรียนจนถึงปริญญา9หรือปริญญาร้อยปริญญาพันปริญญาหมื่นปริญญาแสนปริญญาล้านก็เพราะว่าตัวนี้เป็นการตั้งขึ้น ก็ไม่มีในหลักคำสอนของพระตถาคตเจ้า เรื่องปริญญา แต่ว่าคำ สอนนั้นเป็นคำสอนที่ออกจากพระไตรปิฎก ผู้ที่เรียนมีเจตนาว่าอยากจะเป็นมหา อยากเอายศถาบรรดาศักดิ์ไม่ได้เรียน ด้วยความเคารพศรัทธา มันก็เลยยากมากไงเรียนไปก็เล่นไปเรียนไป พระเกิดเธอก็มีมากก็สมตูอยู่กันไป พอได้เรียนก็เทียบเท่ากับทั้งโลก ถึงเวลาก็ศึกษาลาเพศออกมา ไทยใหญ่ พวกกะเหรี่ยงก็เลี้ยงหมู่บ้านใหญ่เนี่ย เวลาที่เขาบวช ก็พวกไทยใหญ่ที่เห็นแก่ได้เห็นแก่เงิน พวกนี้บวชได้20 30 พรรษานี่ พวกไทยใหญ่นี่ก็ถือว่า ผู้นี้มีบุญมากถ้าใครสามารถได้ผู้นี้เป็นสามี จะไม่ตกนรก จะไม่ตกระกำลำบาก พวกไทยใหญ่พวกกะเหรี่ยงบางเผ่านะลูกนะที่พ่ออยู่กับพ่อทางภาคเหนือ เขาจึงขวนขวายเสาะแสวงหาพระที่มีพรรษามากๆแล้วไปปฏิบัติ พอปฏิบัติแล้วพระรูปนั้นก็สึกขาลาเพศมา พระรูปนั้นสึกขาลาเพศมาเป็นทิศเป็นจาร เป็นยาคูยาสักว่ากันไป ไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าผู้เป็นภรรยาต้องการที่จะได้บุญกับผู้เป็นสามี นั่งอยู่เฉยๆ ผู้เป็นภรรยาเป็นผู้ไปทำมาหากินไปไร่ไปภูไปหาอาหาร ขุดดินดาหญ้า ไม่เป็นความเชื่อของเผ่ากะเหรี่ยงบางเผ่าและเผ่าของไทยใหญ่บางเผ่า แต่กะเหรี่ยงบางเผ่านี้ เขาเรียกว่าปีนเกลียว เมื่อบวชมาได้20-30 พรรษาศึกษาลาเพศมา ศาสนาอื่นเข้าไปหา จ้างเป็นรายเดือน แล้วให้เจ้านั้นบอกต่อทั่วกันไปในพระ ที่อยู่ในป่าของเขตกะเหรี่ยงและเขตไทยใหญ่ว่า มีศาสนานี้มาจ้างเดือนละ เป็นหมื่นหรือหลายหมื่น แล้วแต่ภูมิปัญญา แล้วก็ให้เรียน คัมภีร์ของเขา เพราะว่ามันเข้ากัน ผู้นี้มีปฏิภาณโวหารมีสติกำลังปัญญาที่เขาสามารถที่จะใช้ได้ พวกนี้จึงกลับมาเป็นหัวหน้าเผ่า แล้วก็อยู่ในศาสนานั้น ทีนี้หลวงปู่ไม่ได้ไปปักปั๊มหมู่คณะ หรือบาสกติกานะเพราะว่าหลวงปู่ได้คุยกับเขา คุยกับพระกลุ่มนั้นคุยกับเจ้าหนานกลุ่มนั้นที่ศึกษาลาเพศมาทางภาคเหนือ เราก็ฟังด้วยความเคารพธรรม จะชั่วจะดีเรื่องของเขาใช่ไหมคือเราเคารพธรรมเราฟังแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองถึงผู้ที่เรียนมาก แต่ไม่มีความเชื่อความเลื่อมใส เรียนถึงปริญญา9ประโยคศึกษาลาเพศมาศาสดาอื่นศาสนาอื่นเขาจ้างก็ไปเป็นครูสอนศาสนาเขา เพราะว่า มีเงินมากมีเงินเดือน เงินเดือนก็หลายหมื่น เมียผู้ที่นั่งเฝ้า ตอนที่ เป็นพระ ก็ได้ดีได้ดี ก็ว่าข้าพเจ้า ถูกต้องแล้วที่ข้าพเจ้ามีผัวเฉกเช่นนี้ พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดพาทำมาโอ้ถูกต้องจริงเป็นผู้มีบุญจริง ในเผ่าเราไม่มีอะไรเจ้านี้มีสติมีกำลังปัญญา แล้วสามารถที่จะมีเงินดอกเงินเดือนให้เราได้ใช้ได้อย่างสบาย จากฐานะที่ว่าทำมาหากิน เหมือนกับกลุ่มกะเหรี่ยงทั่วไป ก็เลยเป็นอีกสภาวะหนึ่ง เมื่อเจ้านี้เขาตั้งตนเป็นครูเป็นบาขึ้นมาในเผ่านั้นจึงน้อมรับกราบไหว้บูชาแล้วเปลี่ยนศาสนาพุทธไปนับถือศาสนานั้นทั้งดอยเลย หลวงปู่บิณฑบาตนี่6-7 วันยังไม่ได้ฉันครั้งหนึ่ง มันเป็นอะไรกันนามันเป็นอะไรกันนานั่นแหละเราก็เลยรู้ ได้คุยได้ สอบถามกันกับผู้ที่เป็นหัวหน้าเผ่า แล้วผู้ที่กำลังที่จะบวชเรียนเขียนอ่านหรือบวชแล้วได้หลายสิบพรรษา พูดให้ฟัง ผม บวชผมจะเอาพรรษาตัวนี้กำลังศึกษาความรู้ เพราะว่ามีผู้มาติดต่อกับผมแล้วไปไหมอาจารย์ไปไหมตุเจ้าไปไหม เขาจ้างนี่ออกไปใหม่นี่เขาจ้างเสือ 20,000 นั่นนะ โอ้เกิดมาผมก็ไม่เคยเห็น เห็นแต่เงิน10 บาท20 บาทสูงสุด100ในเผ่านี่เขาว่า 20,000 ที่พักที่อาศัย บ้านเขาทำให้ใหม่ผมก็เลยเตรียมงานที่จะออกไปปีหน้านี้แหละผมว่า อาจารย์ออกไปกับผมไหมตุ๊เจ้าออกไปกับผมไหม นิมนต์ตามท่านสบายเถิด ผมกำลังร่ำเรียน ยังไม่จบท่านจบแล้วก็นิมนต์ตามสบายนะ คือหลวงปู่ไม่ได้ค้านใครไงในสมัยก่อน เราไม่ได้ค้านใครและเราไม่เคยดูด่าต่อว่าต่อขานใครใดๆทั้งสิ้นเราถือว่ากรรมใครกรรมมัน เจตนาของหลวงปู่คือไม่อยากให้ใครรู้ว่าหลวงปู่ทำอะไรอยู่ หลวงปู่เป็นพระเจกเช่นใดและเขาคงไม่ทราบ ถ้าเขาทราบเขาก็คงไม่เป็นอย่างนั้น งั้นหลวงปู่พูดตั้งแต่เริ่มต้นว่าผู้ที่เรียนมากเนี่ย ถ้าผู้ที่มีความศรัทธาด้วยจะเลิศจะประเสริฐที่สุด เหมือนหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตา เหมือนพระสังฆราชองค์ที่19จนสามารถที่จะบรรลุมรรคผลปรินิพพานสิ้นอาสวะเป็นพระอรหันต์ขึ้นมา ป่านนั้นลูกนั้นถ้าผู้เรียนมากและมีความศรัทธามากโดดเด่นที่สุดสามารถที่จะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง มากที่สุดเลย แต่ส่วนมากไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอสิใช่ไหมลูกนึงเจอหมู่เจอคณะมาก็เป็นอย่างนั้น อันนี้ไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายหมู่คณะหรือครูบาอาจารย์นะเพียงแต่พูดให้ลูกให้หลานฟังพูดถึงว่าการนับถือสิ่งของต่างๆเป็นมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวด หลวงปู่เป็นมาก่อนไงแต่พอรู้เรื่องพระพุทธศาสนาก็ลองปฏิบัติดูเมื่อมันถึงใจถึงใจจึงตัดสินใจบรรพชา แต่ถ้าพูดถึงว่าเลิกนับถือภูตผีปีศาจเลิกนับถือพระธรรมนั้นพระธรรมนี้มาดูแลรักษาก็ตั้งแต่เข้าใจ ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ไป ยอมขัดขืนผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ ลูกไม่ไป ถ้าพ่อแม่จะไปพ่อแม่ยังนับถืออยู่ลูกก็จะให้คนอื่นไป แต่ว่าลูกไม่นับถือ ลูกไม่ไป ขอให้พ่อแม่เข้าใจ ถ้าผีโกรธผีเกลียด ให้มาหักคอลูกนี่ ขนาดนั้นนะหลวงปู่ เมื่อหลวงปู่รู้เรื่องพระพุทธศาสนาหลวงปู่ขนาดนั้นกับพวกนี้ ให้คนอื่นจัดสรรคนอื่นจัดลูกจัดหลานไปแทน ให้ไปขึ้นครูขึ้นกายยกคือครูยกอะไรแทนก็เพราะว่าพ่อกับแม่ยังไม่ถึง ธรรมชั้นนั้นวงศาคณาญาติปู่ย่าตาทวด ดึกดำบรรพ์ต่อมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดไล่ลงไปหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนปีหลายล้านปี หรือเป็นพุทธันดรหรือมากกว่านั้นเป็นกัปเป็นกัลป์ ย่อมห่างเป็นอย่างนั้น แม้พระตถาคตเจ้าบัติขึ้นก็ตาม พวกนี้เอาหูไปนาตาไปไร่ คือเขาเคยกระทำมาอย่างนี้ ยากมากนะลูกนะ ถึงทุกวันลูกก็คงเข้าใจ วัดวารามก็เต็มไปด้วยเครื่องเซ่นบวงสรวง จัดการงานใดๆก็มีแต่เครื่องเซ่นบวงสรวง สร้างกุฏิวิหารสร้างโบสถ์สร้างศาลา สร้างเจดีย์ก็มีแต่เครื่องเซ่นบวงสรวง หมายความว่ายังไง นี่แหละก็แสดงว่าศาสนาอื่นครอบงำพุทธศาสนา ครูบาอาจารย์ก็เลยลืมหูลืมตาไม่ขึ้นกลัวว่าจะไม่ได้ลาภสักการะจากอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนั้น พุทธศาสนาที่เลิศที่ประเสริฐจึงถูกพวกเรา เป็นกึ่งสัตว์เดรัจฉานกึ่งมนุษย์ กึ่งเปรตกึ่งผีกึ่งศาสดา ทำลายลงไปเรื่อยๆทำลายลงไปเรื่อยๆไม่มีผู้อาจผู้หาญออกมาเพื่อรักษามูลมรดกของผู้เป็นพ่อ ไม่ยอมเอาชีวิตแลก เพื่อรักษาไว้ซึ่งพระสัทธรรม ก็เอาที่ถ้าแน่ใช่ไหมล่ะ ก็แน่แน่แบบไหนก็แน่ว่าพระศาสดาของตัวเองพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เลิศที่สุดจนประมาณไม่ได้ ไม่มีอำนาจใดๆที่จะเหนืออำนาจของพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ได้ ไม่มีฤทธิ์เดชใดๆที่จะ เทียบเท่าฤทธิ์เดชของพระพุทธเจ้าได้ ไม่มีศาสตราวุธใดๆที่จะทำร้ายพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ได้ ดินน้ำไฟลม ไม่สามารถที่จะทำร้ายพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกได้ เชื่อขนาดนั้น เชื่อจนกล้าเอาชีวิตแลก ถ้าภูตผีปีศาจหมอธรรมใหญ่ในไตรโลกธาตุ พวกเทบุตรเทพธิดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ พวกพรหมที่เป็นมิจฉาทิฏฐิหรือเจ้าพ่อทั้งเจ้าแม่ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิอยากจะทำลายเราก็เอาที่เชิญ นี่กล้าท้าขนาดนั้นเนี่ย เพราะเชื่ออำนาจ ของพระพุทธเจ้าเชื่อฤทธิเดชของพระพุทธเจ้า เชื่อว่าพระพุทธเจ้า พ่อของเราศาสดาเราครูเราเลิศที่สุด ไม่มีใครที่จะเลิศประเสริฐเท่าศาสดาเราครูเราคือพระพุทธเจ้า อย่าว่าแต่เทวดาเลย ตลอดพรหมโลกโน่นที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่กล้าที่จะต่อกรกับพระตถาคตเจ้า เพียงแต่คนเรานี่ตายในขณะที่ระลึกถึงพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุคือพระพุทธเจ้า เจ็บไข้ได้ป่วยพุทโธพุทโธระลึกถึงพ่อ ตายขนาดนั้นปั๊บ ภูตผีปีศาจไม่กล้าเข้าใกล้ นรก400 กว่าขุมปิดประตู ไม่ให้เข้าไป สวรรค์ เปิดรับสุคติภูมิเปิดรับ สว่างไสวขนาดนั้นเพียงแต่ระลึกถึงพระพุทธเจ้ายังขนาดนั้น ยิ่งเรามอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จะขนาดไหน ลูกลองคิดดูพวกเราไม่ถึง ไม่อาจไม่หาญไม่กล้ากลัวเป็นกลัวตาย ก็เพราะว่ามันสถิตในใจของลูกของหลาน เปรตผีพวกนี้มันสถิตในใจกล่อมในจิตในใจ กลัวว่าจะหนีจากมัน หลวงปู่เป็นมาก่อนจึงกล้าพูดไง ถ้าหลวงปู่ไม่เป็นมาก่อนหลวงปู่ไม่กล้าพูดให้ลูกหลานฟัง เราจึงเอาชีวิตแลกเพื่อจะรักษาพระสัทธรรมพ่อเราครูเราศาสดาเราเลิศที่สุดเนี่ย ฤทธิ์เดชขนาดไหนมาที่เราไม่ได้แคร์ พวกเทวดาในหมู่โลกธาตุแสงโกจักรวาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ว่าจะมาทำลายเราก็เอาสิเราพร้อมเสมอ เราเชื่ออำนาจ เชื่อฤทธิ์เชื่อเดชเชื่อบุญที่เลิศที่ประเสริฐของพุทธเจ้า ของ พ่อเราศาสดาเราที่กระทำไว้แล้วสมบูรณ์บริบูรณ์ ใครจะกล้าแตะได้ นั่นถ้าเราเอาจริง กล้า บ้าบิ่น หรือ มีความศรัทธากล้าในผู้เป็นพ่อ ไม่แคร์ไม่แยแสก็ใคร จะเป็นเปรตเป็นผีมาจากไหนก็ตามคือไม่แคร์สิ่งนั้นไม่กราบใครใดในไตรโลกธาตุนอกจากพ่อของตัวเอง พอมีไหมนะ พ่อก็จะถามว่าพ่อมีไหม เห็นแต่พระพากันไปกราบฤาษีพระพากันไปกราบพญานาคพ่อของพวกเธอเหรอ พ่อก็จะถามเหมือนกันนะ ธรรมวินัยมีอยู่ถ้าเป็นพระก็ต้องเป็นพระที่สมบูรณ์บริบูรณ์เป็นผู้อาจเป็นผู้หาญที่จะสามารถรักษา มูลมรดกของผู้เป็นพ่อไว้ได้ อันนี้ดังที่เห็น หายากมากนะลูกนะ หายากมาก ก่อสร้างศาลาก็ไปเอาพวกอื่นเข้ามาครอง เอาศาสนาอื่นเข้ามาทำเครื่องเซ่นบวงสรวง ก่อสร้างเจดีย์เอ้าก็เอาเครื่องเซ่นบวงสรวงมาบนบานศาลกล่าว ทั้งที่พระพุทธเจ้าไม่บัญญัติเนี่ย สงฆ์มีอยู่นะ อาศัยอำนาจสงฆ์ไม่ใช่หรือ นั่นการสร้างศาลาก็คืออำนาจสงฆ์ เป็นผู้แสดงที่เป็นผู้สาธุการเป็นผู้อนุญาต สร้างเจดีย์ก็อำนาจสงฆ์ เป็นผู้แสดงที่เป็นผู้สาธุการเป็นผู้อนุญาต สร้างโบสถ์สร้างศาลาก็เหมือนกันหมดสร้างกุฏิวิหารสร้างห้องน้ำห้องส้วม เป็นเฉพาะของสงฆ์เท่านั้นไม่เกี่ยวกับศาสนาอื่นศาสนาอื่นใดๆทั้งสิ้น ไม่มีในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่มันก็เลยทำให้ศาสนาที่เลิศที่ประเสริฐเสื่อมไปเสื่อมไปพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็เลยไม่สามารถช่วยพวกเราได้เนื่องด้วยว่าพวกเรามันหลายครูหลายอาจารย์นั่นเองนี่เรื่องของเรื่องมันให้ครูเดียวอาจารย์เดียวก็คือพระพุทธเจ้ามันก็สิ้นเรื่องนี่พูดให้ลูกให้หลานฟังนี่ก็ไม่ได้ไปตำหนิตีเตียนใครก็เป็นมาก่อนก็เลยพูดให้ฟังเป็นมาก่อนทั้งนั้น ชั่วก็ชั่วมาก่อนนับถือสารพัดมาก่อนกราบไหว้หรือสุมหรือจีกราบไหว้พญานาคมาก่อนกราบไหว้ต้นไม้เจ้าพ่อเจ้าแม่มาก่อนขึ้นครูขึ้นบาขึ้นคายมาก่อนละเป็นมาก่อนทั้งนั้นจึงกล้าสอนลูกสอนหลานเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะเดี๋ยวนี้เพียงพอทุกอย่าง พูดเมื่อกี้ว่าเราไม่กราบใครในไตรโลกธาตุยกเว้นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น เราจะตายกับพ่อเรา แม้นับถือศาสนาอื่นศาสนาอื่นก็ตายเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่พวกลูกพวกหลานคิดว่ามีฤทธิ์มีเดช ผลสุดท้ายลูกหลานก็ตายเท่าเขา เอาความจริงวัดกันไปเลย เอาใจที่เลิศที่ประเสริฐที่เป็นพุทธะวัดกันไปเลยจึงจะสามารถสร้างมหาบุญมหากุศลได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยการอยู่จึงจะอยู่อย่างผาสุกเย็นใจไม่มีพวกเปรตพวกผีพวกมารเข้าไปแอบแฝงในจิตในใจของพวกเราถือศีลห้าให้สมบูรณ์บริบูรณ์เดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระเช้าเย็น หลวงปู่ทำมาก่อนตั้งแต่ที่ของฆราวาสทำวัดเช้าทำวัดเย็นทำวัดเที่ยงที่ด้วยซ้ำ รู้เวลาไหนว่างเวลาไหนก็สวดมนต์ไหว้พระเวลานั้นจึงทำให้หลวงปู่แก้วคลาดตลอดรอดฝั่งและเป็นผู้ที่มีใจอาจหาญยอมตายกับผู้เป็นพ่อในไตรโลกธาตุคือพุทธเจ้าเรียกว่าอาจารศรัทธาถ้าลูกทำได้ลูกก็จะมีความสุขในปัจจุบันและอนาคตยังไม่ได้ทำอะไรกันนะ เอาครูเดียวอาจารย์เดียวเอาพุทธเจ้าเป็นครูเป็นอาจารย์คือพอแล้วล่ะ เลิศประเสริฐจนประมาณไม่ได้นะใครจะเลิศใครจะประเสริฐใครจะเก่งกาจอาถรรพ์เท่ากับพระตถาคตเจ้าพระพุทธเจ้า ไม่มีในไตรโลกธาตุนี่